สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า ROYALENFIELD Hunter สามร้อยห้าสิบ ครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ เลขไมล์ สี่พัน กิโลเมตรแท้ครับ เป็นรถใช้มือเดียว สภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงครับ มา เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะครับ มาดูครับ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบหกจุดสี่ กิโลเมตรครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเรือนไมล์นะครับ สวยใส ไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงกุญแจให้มาครบ สอง ดอกครับ หัวโช้คสวย ไม่มีรอยขันรอย service นะฮะ แผงคอบนเดิมสวยตุ๊กตาแฮนด์เดิมแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมไม่มีรอยนะครับ ประกับไฟฟ้าเดิมตัวสองต่างไม่มีเรือนรางครับ ปลอกแฮนด์เดิม มือคลัตช์มือเบรกเดิมครับ ไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกครับ ไม่มีรั่วซึม สีไม่มีหลุดร่อนครับ ประกับคันเร่งตัวสองต่างๆ ไม่มีเรือนรางครับ ชุดสีถังเดิมสวยครับ ไม่มีรอยนะครับ ฝาถังสวยไม่มีคราบสนิม ไม่มีรอยต้องบอกว่ามีเพียงรอยขนแมวเล็กน้อยครับ ตามการใช้งานนะฮะ ไม่มีบุบรักยิ้ม เบาะนั่งเบาะซ้อน มีรูนะครับ นี่ครับ มีรูนิดหน่อยตามการใช้งาน แต่ว่าไม่มีขาดนะฮะ ที่จับด้านท้ายเดิมสวยครับ ด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับ จาก ROYALENFIELD ตรงรุ่นครับ โคมไฟหน้าเดิมสวยใสครับ ไม่มีรอยหินครับบังโคลนหน้าเดิมครับ เป็นสีเดิม ไม่มีขีดข่วนแตกร้าว ยางด้านหน้าเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นะครับ สภาพที่มัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมครับ สติ๊กเกอร์เดิม ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้ง จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอย แล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยครับ มากระบอกโช้คด้านล่างครับ ไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์ คาลิปเปอร์เดิมสวยๆครับ ไม่มีรอย มาครับ ดูหน้าเครื่องหน่อย แห้งๆ ใสๆครับ คอท่อสวย ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างครับ ฝาวาล์วสวยครับ ไม่เคยเปิด ไม่มีรั่วซึมนะครับ และคราบกาวนะครับ อันนี้ครับ คีบเครื่องสวย แข้งเครื่องสวยครับ ไม่มีรอยล้ม แล้วก็ล้มแปะเลยครับ พักเท้าเดิมครับ ยางเต็ม ขาเหยียบหลังไม่คด ไม่งอคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมครับ เดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับ รอบเดินเบานิ่งนะฮะ อัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งครับ ไม่มีสะดุดเลยครับคันนี้ครับเนียนๆฮะคันนี้โอ้โห มาครับสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะขอบล้อด้านหลังครับนี่ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับแล้วก็ดูยางหลังนะฮะนี่ต้องบอกว่าเต็มๆเลยฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ นะครับฝาข้างสวยครับโลโก้อยู่ครบนะฮะแล้วนี่ครับพักเท้าฝั่งซ้ายยางเต็มคันเกียร์ไม่คดไม่งอแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วสวยคีบเครื่องสวยสีไม่มีผุพองแน่นอนเราดูหน้าเครื่องครับแห้งใสนะฮะตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยเห็นมาล้มสไลด์ครับเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง สามหมื่นเจ็ดพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกนะครับรับแลกเทิร์นรถเล็กทุกรุ่นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นถ้าใครหาอยู่สำหรับ Hunter สามห้าศูนย์ มาที่นี่ครับ Thunderbike นนทบุรีครับเรามีมาอย่างต่อเนื่องแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ